กรณีศึกษาที่ห้า คอนโดมิเนียมพร้อมธุรกิจเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญ คอนโดมิเนียมพร้อมธุรกิจเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญ หนึ่ง รายละเอียดทรัพย์สิน รายละเอียดทรัพย์สินคอนโดมิเนียมขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร อยู่อายุตึก สิบ ปี สภาพห้องดี พร้อมปล่อยเช่าอยู่ในแหล่งชุมชน ร้านอาหาร มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริเวณ บริการหน้าคอนโดมิเนียม กลุ่มผู้เช่าเป็นพนักงานบริษัททั่วไปมีความต้องการเช่าสูง เนื่องจากเป็นที่พักอาศัยราคาไม่แพงและใกล้สถาใกล้รถสาธารณะเดินทางสะดวกขาย พร้อมกับเครื่องซักผ้าสี่เครื่อง เครื่องอบผ้าหนึ่งเครื่อง และตู้น้ำหยอดเหรียญอีกหนึ่งเครื่องสภาพดีพร้อมเปิดให้บริการทันทีโดย ห้องพักมีผู้ขอเช่าตั้งแต่ก่อนการโอนกรรมสิทธิ์ราคาขาย หกแสนบาท คอนโดมิเนียมพร้อมธุรกิจเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญ สอง สรุปรายรับรายรับมาจากการมาจากค่าเช่าห้องและรายได้จากธุรกิจหยอดเหรียญดัง แสดงในตารางที่ ห้าจุดหนึ่ง ตารางที่ ห้าจุดหนึ่ง รายการ รายรับค่าเช่าคอนโดมิเนียม รายรับต่อเดือนก็ สามพัน บาท ค่า ซักผ้าหยอดเหรียญก็ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เครื่อง อบผ้าหยอดเหรียญก็ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตู้น้ำหยอดเหรียญก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน รายรับรายเดือนก็ เก้าพัน บาท รายรับรายรวมต่อปีก็ หนึ่งแสนแปดพัน บาท ในส่วนธุรกิจ ในส่วนธุรกิจหยอดเหรียญเป็นรายได้โดยเฉลี่ยในโดยในฤดูร้อนนั้นตู้น้ำหยอดเหรียญจะมียอดเพิ่มขึ้น ส่วนฤดูฝน เครื่องอบผ้าจะมียอดเพิ่มขึ้น สาม สรุปรายจ่าย สรุปรายจ่ายนอกเหนือจากค่าส่วนกลาง เดือนของคอนโดมิเนียมแล้วยังมีรายจ่ายของธุรกิจเครื่องหยอดเหรียญต่างๆ รายละเอียดดังแสดงในตารางที่ ห้าจุดสอง ตารางที่ ห้าจุดสอง ค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท ค่าน้ำค่าไฟธุรกิจเครื่องหยอดเหรียญ ต่อเดือนก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ค่าแม่บ้านทำความสะอาดต่อเดือนก็ หกร้อย บาท ค่าอะไหล่และค่าซ่อมแซมเครื่องหยอดเหรียญต่อเดือน สามร้อย บาท รายจ่ายต่อเดือนก็ สองพันห้าร้อย บาท รายจ่ายรวมต่อปีก็ สามหมื่น บาท สี่ ประเมินราคาซื้อ ประเมินราคาซื้อตารางที่ ห้าจุดสาม รายการรายรับรายจ่ายราย รวมรายรับก็จำนวนต่อเดือน เก้าพัน บาท ต่อปีก็ หนึ่งแสนแปดพัน บาท รายรวมรายจ่ายก็ต่อเดือน สองพันห้าร้อย บาท จำนวนต่อปีก็ สามหมื่น บาท รายได้จากการดำเนินงาน เอส โอ ไอ ก็จำนวนต่อเดือน หกพันห้าร้อย บาท จำนวนต่อปีก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ราคาเสนอซื้อที่เหมาะสมของทรัพย์สินตามความสามารถในการทำกำไรโดยคำนวณจากอัตราผลตอบแทนที่ต้องการที่ เจ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม เอ็ม อาร์ อาร์ ณ วันที่ลงทุนคำนวณได้ดังนี้ ราคาเสนอซื้อรายได้จากการดำเนินงานปี อัตราผลตอบแทนที่ต้องการ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท ดังนั้นทรัพย์สินนี้มีราคาเสนอขายเท่ากับ หกแสน บาท ซึ่งถูกกว่าราคาประเมินตามความสามารถในการทำกำไรอยู่ สี่แสนสี่หมื่น บาท หรือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้า ภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขาย ภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขายผู้ลงทุนตกลงกับผู้ขายเรื่องค่าธรรมเนียมในการซื้อขายไว้ว่าคอนโดค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองเปอร์เซ็นต์ และค่าอากรแสตมป์ ศูนย์จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะรับผิดชอบกันคนละครึ่ง ทรัพย์สินนี้ไม่ต้องเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขายผู้ขายถือครองทรัพย์สินมานานกว่า ห้า ปีแล้ว รายละเอียดค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมในการซื้อแสดงในตารางที่ ห้าจุดสี่ ตารางที่ ห้าจุดสี่ โอนกรรมสิทธิ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนละครึ่งกับผู้ขาย ห้าพัน บาท ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ หกพัน บาท ค่าประเมินราคาทรัพย์ สามพัน บาท ค่าอากรแสตมป์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมรายจ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคาประเมินกรมที่ดินประมาณเป็นตัวเลขถ้วนๆ ห้าแสน บาท และยอดกู้ธนาคาร หกแสนสามพัน บาท คิดเป็นตัวเลขถ้วนที่ หกแสน บาท หก การหาเงินลงทุนและอัตราผลตอบแทน การหาเงินลงทุนและอัตราผลตอบแทนผู้ลงทุนยื่นขอกู้ธนาคารที่อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ในปัจจุบันโดยกู้ยืมนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ราคาประเมินเท่ากับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยธนาคารปล่อยกู้บ่อยวงเงินกู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้ยอดเงินกู้ที่ เก้า เก้าแสนสามพัน บาท จึงไม่ต้องใช้เงินดาวน์และใช้เงินเพิ่ม สามพัน บาท โดยสรุป รายได้จากการดำเนินงานรวมรายได้จากธุรกิจเครื่อง เครื่องหยอดเหรียญลบ เงินผ่อนธนาคารจะเหลือกระแสเงินสดต่อเดือนประมาณ สองพัน บาท รายละเอียดแสดงดังตารางที่ ห้าจุดห้า ตารางที่ ห้าจุดห้า เงินดาวน์ศูนย์บาท ค่าตกแต่งซ่อมแซมศูนย์บาท ภาษีและค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วงเงินกู้จดจำนอง หกแสนสามหมื่น สามพัน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เจ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากู้ ยี่สิบห้า ปี ตารางที่ ห้าจุดห้า ต่อ รายได้จากการดำเนินงาน หก หกพันห้าร้อย บาท เงินผ่อนชำระต่อเดือน สี่พันห้าร้อย บาท กระแสเงินสดสุทธิต่อเดือนก็ สองพัน บาท กระแสเงินสดสุทธิต่อปีก็ สองหมื่นสี่พัน บาท อัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสดเปอร์เซ็นต์ต่อปี กระแสเงินสดสุทธิต่อปีคูณร้อย เงินลงทุนกระแสเงินสดสุทธิต่อปีคูณร้อย เงินดาวน์ค่าตกแต่งค่าธรรมเนียม สองหมื่นสี่พัน คูณร้อย ศูนย์บวกศูนย์บวก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่ากับ ร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนในรูปแบบ เงินสด สองหมื่น บาทต่อเดือนหรือ บวก สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี คิดเป็นอัตราผลตอบแทนในรูปแบบ คิดเป็นในรูปแบบเงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่ากับเงินลงทุน โดยถ้ามองในตัวคอนโดมิเนียมเพียงอย่างเดียวค่าเช่า สามพัน บาท ค่างวดผ่อนชำระธนาคาร สี่ พันห้าร้อย บาทต่อเดือน จะทำให้กระแสเงินสดติดลบคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่มีช่องทางในการทำรายได้เพิ่มขึ้นจากตัวธุรกิจเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญทำให้สร้างกระแสเงินสดมากกว่าค่าเช่าเสียอีก ซึ่งจากกระแสเงินสดติดลบเล็กน้อยกลับทำให้กระแสเงินสดกลับขึ้นมาเป็นบวก สองพัน บาทต่อเดือน แผนการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งคือติดตั้งเครื่องเติม เงินมือถือและเปลี่ยนเครื่องซักผ้า ใหม่สองเครื่องคาดว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นอีกเดือนละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท อย่างไรก็ดีผู้ลงทุนควรมีแผนสำรองกรณีมีคู่แข่งในเรื่องบริการหยอดเหรียญเพิ่ม ในพื้นที่ด้วย เจ็ด แผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออก แผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออก สะสมกระแสเงินสดส่วนต่างที่ได้ในช่วงแรกไว้เพื่อพอป้องกัน ห้องว่างสามเดือนขายทำกำไรหากราคาเสนอซื้อทำกำไรเฉลี่ยมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รีไฟแนนซ์ยอดหนี้คงค้างในปีที่สามเพื่อรับกระแสเงินสดต่อเดือนเพิ่ม รวมไปถึงอาจเพิ่มค่าเช่าได้ในปีหลังๆ รีไฟแนนซ์ทุกๆสามปีเพื่อนำเงินสดออกมาลงทุนใน ทรัพย์สินชิ้นถัดไป แปด บทสรุปการลงทุน บทสรุปการลงทุน ตารางที่ ห้าจุดหก ตารางที่ ห้าจุดหก มูลค่า ทรัพย์สิน มูลค่าทรัพย์สินคอนโดมิเนียมให้เช่าพร้อมธุรกิจเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญราคาขาย หกแสนบาท จำนวน ห้องเช่าหนึ่งห้อง เงิน ดาวน์ศูนย์บาท กำไรจากการดำเนินงานต่อเดือนก็ หกพันห้าร้อยบาท จำ จดจำนอง หกแสนสามพันบาท เงินผ่อนธนาคารต่อเดือน สี่พันห้าร้อย บาท กระแสเงินสดต่อเดือนก็ สองพัน บาท กลุ่มผู้เช่าคนทำงานบริษัททั่วไปในพื้นที่ผลตอบแทนรูปแบบเงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี งบกำไรขาดทุนรายได้ รายได้จากค่าเช่า สามพัน บาท รายได้จากตู้หยอดเหรียญ สามพันห้าร้อย บาท รายจ่าย เงินผ่อนชำระก็ สี่พันห้าร้อย บาท กระแสเงินสดบวก สองพัน บาทต่อเดือน เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี งบดุลทรัพย์สินคอนโดมิเนียมให้เช่าพร้อมธุรกิจเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญ สามสิบสอง ตารางเมตร หนี้สิน เงินจดจำนอง หกแสนสามพัน บาท อัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์